สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องราวสาระดีๆมาฝากค่ะ เรื่องของความล้มเหลวจากการทำงานค่ะ จะว่าไปแล้วเนี่ย ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด ไม่มีใครไม่เคยล้มเหลวจริงไหมคะ มันเคยมีคำกล่าวที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่า ถ้าไม่ผิดพลาด หมายความว่าไม่ได้ทำงาน ทั้งๆที่เรารู้ว่าเมื่อทำงานเนี่ย มันก็ต้องมีโอกาสผิดพลาดได้ แต่เมื่อมันผิดพลาดล้มเหลว ผิดหวังพลาดจากเป้าหมาย มันก็รู้สึกผิด รู้สึกแย่ รู้สึกล้มเหลว รู้สึกเฟล รู้สึก เอ่อ ไม่มีคุณค่า มันเป็นรู้สึก มันเป็นความรู้สึกที่ปกติจริงไหมคะ ที่เกิดขึ้น คราวนี้เนี่ยเรามาดูกันว่า แล้วเราจะก้าวข้ามไอ้ความรู้สึกล้มเหลวเนี่ยได้ยังไง อย่างรวดเร็ว ดีไหมคะ อ่า วันนี้มีบทความที่ไปอ่านเจอค่ะ เขามีวิธีการที่น่าสนใจทีเดียว แล้วก็เชื่อว่าเป็นวิธีที่ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ เอามาฝากค่ะ ซึ่งคนที่เขียนนะคะ มาร์ค ลินช์ ค่ะ นะคะ เขาบอกไว้ว่าข้อแรกนะคะ ให้เรารู้ว่า อ่า ไอ้การทำงานที่ไม่ได้ผลลัพธ์เนี่ย มันเป็นเรื่องปกติ ยอมรับก่อนว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติใดๆเลยนะคะ มันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน โดยเฉพาะคนที่ทำงานเยอะๆ คนที่ทำงานเก่ง เพราะฉะนั้นทำงานผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเกิดขึ้น ยอมรับให้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากที่เรารู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปก็คือ เราจะก้าวข้ามไอ้ความคิดลบๆ หรือความคิดแย่ๆนี้ได้ยังไง เขาบอกไว้ว่าให้มองเหตุการณ์ตามความเป็นจริงค่ะ ให้ลองนึกย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตอนเช้าเกิดขึ้นแบบนี้ เกิดเหตุการณ์นี้ใครพูดอะไร เราพูดอะไร เราทำอะไร แล้วเกิดอะไรขึ้น มองเหตุการณ์ตามความเป็นจริง โดยที่ยังไม่มี อิโมชัน หรือยังไม่มีความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ลำดับเหตุการณ์ก่อน เมื่อลำดับเหตุการณ์ให้ได้แล้วอะค่ะ ให้ดูว่าอะไรที่เราทำแล้วมันพลาด อะไรที่เราพูดแล้วมันผิด อ่ะ เขียนออกมาค่ะ จดออกมาเลย อ่ะ เราทำแบบนี้มันไม่ work เราพูดแบบนี้มันไม่ดียังไงนะคะ เขียนออกมา พอเรารู้ว่ามันพลาดตรงไหน ครั้งต่อไปเราจะได้ไม่ทำไงคะ เราจะได้แก้ได้ไงคะ เราจะรู้ว่าเราควรจะแก้ยังไงด้วย เช่น เราจะต้องมีการซักซ้อมกับทีมก่อนนะ มีการประชุมก่อนนะ อ่า เราเองจะต้องซ้อมก่อนนะ หลายๆเที่ยวแบบนี้ค่ะ เราจะต้องซ้อมระบบก่อนล่วงหน้า สาม วัน อะไรแบบเนี้ย เออ นี่คือวิธีการแก้ไขในครั้งหน้าที่จะไม่ให้เกิดความผิดพลาดอย่างนี้อีก เมื่อเรา list ออกมาแล้วว่าอะไรผิดพลาดอะไรไม่ดีบ้าง สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเราจะต้อง list ค่ะว่ามีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างจากความล้มเหลวอันนี้ค่ะ เช่นเราเห็นความตั้งใจดีของใครบ้าง เราเห็นว่าเราสามารถ handle อารมณ์หรือสามารถ handle ความกดดันยังไงได้บ้างอ่านะคะ เราได้เห็นความหวังดีของใครบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือข้อดีที่เกิดขึ้นนะคะอ่าเราเห็นความดีอะไรของเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นบ้าง list มาเป็นข้อๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะต้องสำรวจตัวเองค่ะ สำรวจตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกอะไรกันแน่ นอกจากไอ้ความรู้สึกแย่ รู้สึกเหี่ยว รู้สึกลบเนี่ยนะคะ ทำให้มันชัดเจนที่สุดค่ะ เช่น เรารู้สึกว่าเราสู้คนอื่นไม่ได้ รู้สึกต่ำต้อย รู้สึกไม่มีคุณค่า รู้สึกหมดพลัง ไม่อยากทำงานนี้ต่อไป แบบนี้ค่ะ เอาให้มันชัดเจน ถามตัวเองว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกยังไง เมื่อเรารู้ตัวว่าเรารู้สึกยังไงแล้วค่ะ คราวนี้ถึงเวลาที่เราจะต้อง reflect ตัวเองค่ะนะคะ reflect ตัวเองแล้วหาวิธีที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นให้ไวที่สุด ถ้าความรู้สึกที่ชัดเจนที่สุดคือรู้สึกว่าเราต่ำต้อย รู้สึกว่าคนอื่นเก่งกว่า รู้สึกว่าเราไม่เก่งเลย รู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่า เราต้องทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาให้เร็วที่สุดค่ะ ซึ่งแต่ละคนมีวิธีที่แตกต่างกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บางคนเนี่ยเยียวยาจิตใจด้วยได้ด้วยไอศครีมหรือขนมหวาน บางคนเนี่ยทำได้ด้วยการออกกำลังกาย เพราะการออกกำลังกายเนี่ยมันมีอะดรีนาลีนหลั่งใช่ไหมคะ ไปวิ่งเลยค่ะ บางคนเนี่ยใช้วิธีวิ่ง ไปเต้นแอโรบิก ไปเล่นโยคะนะคะ ลองหาวิธีที่ตัวเองเนี่ยผ่อนคลาย หรือทำยังไงให้ตัวเองมีพลังกลับขึ้นมาให้เร็วเร็วที่สุด หรือบางคนอาจจะใช้วิธีนั่งสมาธิสวดมนต์หรือปฏิบัติธรรมหรือฟังเทปธรรมะ ฟัง YouTube ฟังวิดีโอธรรมะแบบนี้ค่ะนะคะ ก็หาวิธีที่ถูกจริตกับตัวเองนะคะ เมื่อเรารู้สึกดีขึ้นมาบ้างแล้วเนี่ยนะคะ วิธีอีกอันนึงก็คือต้องให้อภัยตัวเองค่ะ เราต้องให้อภัยตัวเองนะคะ มันเกิดขึ้นแล้ว เราผิดพลาดได้ เราให้อภัยตัวเอง เราเป็นคนดีมากพอ เราเก่งมากพอ ที่เราจะทำกอบกู้สถานการณ์ให้มันดีขึ้นได้นะคะ และสุดท้ายค่ะ ยืดอกรับผิดค่ะ รับผิดชอบค่ะ ไม่พยายามไม่ชี้นิ้ว ชี้ความผิดไปที่คนอื่น ชี้เข้าหาตัวเอง กล่าวขอโทษ ไม่ใช่กล่าวโทษ ยืดอกรับผิด แล้วบอกด้วยว่าต่อไปไม่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เราจะทำอะไรให้ดีขึ้นบ้างนะคะ เราขอรับผิดชอบเหตุการณ์นี้ โดยที่ไม่ต้องโทษคนอื่น ถึงแม้ว่าเหตุการณ์นั้นอาจจะมีคนอื่นมีส่วนผิดด้วย นั่นเป็นเรื่องของเขาค่ะ ไม่ใช่เรื่องของเรา เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดคือ ยืดอกรับความผิดแก้ไขสถานการณ์นะคะ ได้ด้วยตัวของเราเอง ไม่ต้องหวังพึ่งคนอื่น และที่สำคัญคือ ไม่ต้องคาดหวังว่าเราจะได้รับการให้อภัยอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องคาดหวังว่าเราจะได้รับการยอมรับอย่างรวดเร็ว มันอาจจะต้องใช้เวลานะคะ เราต้องให้อภัยตัวเองก่อน ยอมรับผิด แล้วก็กอบกู้สถานการณ์ด้วยการแก้ไขสถานการณ์ทำให้ดีที่สุด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปข้างหน้านี้ เราต้องรับผิดชอบตัวเองได้นะคะ แล้วก็เราต้องรู้ตัวว่าเราเป็นคนดีมีคุณค่ามากพอ ที่จะทำคุณงามความดีทำประโยชน์ให้ได้อีก วิธีการแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เราสามารถจะ overcome หรือก้าวข้ามความรู้สึกผิดหวัง รู้สึกล้มเหลวไปได้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้ทำงานมีความสุขสุขภาพดีกันทุกคนค่ะ แล้วติดตามเนื้อหาสาระดีๆได้จากช่อง Dr. Whaan นะคะ สวัสดีค่ะ